บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
รับทรัพย์ก้อนโตไปเล
บนโลกใบนี้
ย
ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ฮิฮิ ร้ายกาจของข้า เดี๋ยวก่อนเจ้าจะรู้ความร้ายกาจของข้าฮะ
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
สนีบาต
ระวังกระเป๋าเงินของเจ้าให้ดี
สมบัติแห่งอารยธรรม ข้าคือนักรบแห่งเผ่ารายาผู้กล้าหาญ
เงินของเรา
ข้า อยากโดนสายฟ้าของข้าไหมล่ะ
รับทรัพย์ก้อนโตไปเลย
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อัศนีบาจงลิ้มรสพลังของข้าซะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ข้าทุกข้าทุกราชาแห่งทวยเทพของข้าไหมล่ะ
อยากโดนสายฟ้าสายฟ้าฟาด
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
จงลิ้มรสพลังของข้าซะ
ในที่สุดก็มีคนเล่นเป็นเพื่อน
บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป บนโลกใบนี้ ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อไป
ข้าทุก ราชาแห่งทวยเทพ
สายฟ้าฟาด
<laughs> ในที่สุดก็มีคนเล่นเป็นเพื่อนข้าแล้ว ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
บนโลกใบนี้
จะไปแล้วเหรอคะ
ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกต่อ